สวัสดีครับ นี่ร้าน Run Alarm นะครับแหมอันนี้มากับรถบางทีก็ไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ เพราะว่า เอ่อจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ออกไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ผมบอกได้ว่าผมชอบรุ่นนี้มากนะครับ ตรงไฟท้ายสวยมากเลย นะไฟท้ายนี่คือเป็น แซด แปดร้อย นะครับ แต่เป็น แซด แปดร้อย เอ่อย่อขนาดลงมาเนี่ยครับเป็นมินิอ่านะครับ เป็น แซด หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของเอ่อตระกูล Z นะฮะเป็นตัวเล็กนะครับ สวยเลยให้ดูด้านหน้านิดนึง สวยงามมากนะครับ แต่ยังบอกครับแหมมันสวยราคาสูงไปนิดนึงนะคนเลยเล่นค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ก็โดนใจเลยขี่ไปไหนก็ดีครับ ไม่เหมือนคนอื่นเขาดีนะครับ อันนี้เป็นรถของคุณตี๋สัมภวุฒินะครับเจ้าของรถนะครับยืนเท่ๆอยู่นั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นิดนึงตอนท้ายเนาะอ่ะเพราะว่ารถอย่างนี้นะครับ อย่างบอกว่ามันมันก็น่าหายนะ พูดถึงไปจอดไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคันมันไม่ใหญ่มากนะนะเขาขึ้นคล่อมขึ้นอะไรยกไปได้เลยนะครับ ป้องกันเขานิดนึงดีกว่า ติดรุ่นท็อปเลยตัว two way นะครับอ่ะไม่ใช่ตัวท็อปโทษทีตัวท็อปมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งละตอนนี้นะครับ ก่อนตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ แต่ตอนเนี้ยคือมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวท็อปแต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว two way นะครับ แต่ตัวท็อปตัวนั้นของตอนนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะเข้าประมาณเดือนกันยายนนู่นนะนะฮะอ่ะมาดูที่ตัวนี้แล้วกัน เวลาใครโดนรถนะครับ มันก็จะร้องขึ้นมาประมาณอ่า ห้าวินาทีเตือนเราที่รีโมทด้วยร้องที่รถด้วยหยุดละห้าวิไม่ได้ร้องเยอะนะครับ แต่หลังจากที่มันร้องเตือนห้าวิแล้วเนี่ยยังมีคนมาโดนหรือจะพยายามขโมยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะร้องยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนั่นเองนะครับ นี่คือกรณีโดนต่อเนื่อง แต่ถ้าโดนแบบทีเดียวไม่ตั้งใจคนอื่นมาชนรถอะไรเงี้ยหรือว่ารถท่อดังมากๆมาใกล้รถเนี่ยมันก็อาจจะร้องเตือนขึ้นมาได้ แต่ก็เตือนแค่ห้าวินาทีแล้วก็หยุดแค่นั้นเองนะครับอ่าแต่ถ้าเผอิญเราไปจอดในแบบโรงเรียนหน่วยงานราชการอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ต้องการไม่ต้องการให้มันเกิดเสียงดังรบกวนเขาใช่ไหมครับอ่าแต่เรายังต้องการความปลอดภัยที่ตัวรถ เราก็สามารถเลือกล็อกในโหมดปิดเสียงนะครับ พอเราล็อกปิดเสียงเนี่ยมันจะมีรูปลำโพงกากบาทขึ้นมานะครับ ก็คือใครมาโดนรถคันนี้มันจะไม่มีเสียงเลยนะครับ มันจะมีแต่ไฟขึ้นกระพริบกระพริบกระพริบนะครับอ่ะเดี๋ยวเสียงนิดนึง ช่วยตีรถนิดนึง นะฮะ แต่ไอ้ติ๊ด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 เนี่ยคือที่รีโมทแต่ที่รถเนี่ยมันจะไม่มีเสียงมันจะมีไฟกระพริบแค่นั้นเองนะครับก็คือไปจอดไหนเนี่ยไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวรถเราไปร้องให้คนอื่นเขาตกอกตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีไปจอดในโรงพยาบาลเนี้ยอยู่ๆมันร้องขึ้นมาคนเป็นโรคหัวใจเดินผ่านมาพอดีหัวใจวายตายอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ safety ตรงนี้ไปนะครับอ่ะฟังก์ชันต่อไปนะครับ ในกรณีเราเข้าห้างล็อกคอนะครับดึงกุญแจเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีเอ่อมาฟังก์ชันนี้อีกนิดนึงครับก็คือเราล็อกอยู่ในโหมดปิดเสียงใช่ไหมครับแต่บางคนก็ยังว่าเอ้ยมันปิดเสียงมันไฟแค่กระพริบเนี่ยมันจะปลอดภัยไหมปลอดภัยครับถ้าโดนแทงกุญแจเมื่อไหร่มันจะดีดเป็นเสียงให้เองนะครับแล้วก็ตัดการสตาร์ทด้วยอ่ะคุณตี๋ช่วยบิดกุญแจตัวเองและสตาร์ทนิดนึงครับ อ่ะกดสตาร์ทนิดนึงครับ อ่าโอเค ติดไหมครับ
ไม่ติดครับ
ไม่ติดใช่ไหมครับ อันนี้เป็นกุญแจของคุณตี๋เองเลยใช่ไหมครับ อ่า ให้ดูกันจัดๆเลยนะนี่กุญแจของรถเองเลยนะครับ ฮะยังสตาร์ทไม่ติดกุญแจผีตัวทีต้องกลัวไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วนะครับ ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้อยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับ ถ้าโดนแทงรูกุญแจเมื่อไหร่นะครับ มันจะดีดเป็นเสียงให้เองอัตโนมัติ แล้วก็จะตัดการสตาร์ทด้วยนะครับอ่ะมาฟังก์ชันต่อไปครับ ในกรณีเราล็อกรถเงี้ยเข้าห้างครับ ออกมาจากธุระจากที่ห้างแล้วออกมาหารถไม่เจอกดสี่ครั้งไว้ครับ รถมันจะร้องขึ้นมา อ่าเห็นไหมครับก็คือเป็นการค้นหารถนั่นเองนะครับ อ่า ใช้ในยามบางทีเราหารถไม่เจอนะครับ แต่ถ้าเราล็อกแบบปิดเสียงอยู่เวลาค้นหารถมันก็จะเป็นค้นหาแบบปิดเสียงนะครับ ก็คือมีแต่ไฟขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็รุ่นนี้ยังสามารถเปิดไฟหรี่ได้นะครับ เปิดไฟหรี่ด้วยรีโมทนะครับ โชว์เท่ๆนะครับ เปิดให้ดู เห็นไหมฮะเปิดไฟโชว์นี่เห็นไหมอ่า ถ้าเรามีการเปลี่ยนไฟด้านหน้าตรงนี้นะครับ สวยๆหน่อยก็เท่เลยนะครับ สั่งปิดนะฮะได้ที่รีโมทเลยนะครับ อ่า ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายนะครับ ยังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับ แต่ขออนุญาตเนาะไม่บอกว่าในส่วนของรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะมาถามเจ้าของรถดีกว่า สวัสดีครับคุณตี๋
สวัสดีครับ
อ่า คุณตี๋ไม่ทราบว่าทราบข่าวของ Run Alarm จากช่องทางไหนมาครับ
YouTube ครับ
ใน YouTube เลยนะครับ search คำว่าอะไรเข้าไปครับ
search สัญญาณการขโมยครับ
สัญญาณการขโมยเลยนะมันก็ขึ้นมาเข้าไปดูแล้วชอบ
ครับ
ก็เลยเรียกใช้บริการนะครับ วันนี้ได้ใช้แล้วมันได้เหมือนใน YouTube ไหมครับ
เหมือนเลยครับ
เหมือนอะไรใช่ไหมครับ รู้สึกถึงความปลอดภัยมากขึ้นไหมครับ
มากขึ้น
มากขึ้นนะครับ และฟังก์ชันตอนท้ายที่บอกเป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับ เราทราบแล้วมันพิเศษไหมครับ
พิเศษ
ชอบเนาะ
ชอบ
โอเค มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ใครที่อยากให้แบบไม่รถรถไม่หายหรือว่าเพิ่มความปลอดภัยครับ มาติดนะครับ ฟังก์ชันพิเศษก็สุดยอดจริง
อ่านะครับยังไงวันนี้ทาง Run Alarm ก็ต้องขอขอบคุณคุณตี๋มากนะครับ ที่ให้เกียรติได้ใช้บริการของ Run Alarm นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับกับ แซด หนึ่งสองห้า ตัวใหม่เลยนะครับ ของค่ายคาวาซากินะครับอ่าอยากหาสัญญาณการขโมยคุณภาพให้เขาลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ Run Alarm นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เก้า หก ห้า สาม หก นะครับ หรือติดต่อผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ add ไอ ดี มาเลยครับ พิมพ์คำว่า Run Alarm ติดกันครับ R U N Run นะครับ แล้วก็ Alarm A L A R M นั่นเองนะครับอ่านึกถึงสัญญาณการขโมยมอเตอร์ไซค์นึกถึง Run Alarm ขอบคุณครับ